โจทย์ปัญหาทั่วไปนะคะ ข้อ 1 ค่ะ ข้อ 1 เนี่ยจะมี A B แล้วก็ C ให้เราเอาค่า 3 ตัวเนี้ยมาบวกกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 หา A ก่อนนะ มาวิเคราะห์โจทย์ A บอกว่า x เข้าสู่ 1 จากด้านบวกดังนั้น x คือ 1 นะ ดูที่แกน x เห็นเลข 1 มาจากด้านบวกคือจะต้องเป็นเส้นนี้นะคะ 1 มาจากด้านบวกนะ มาจากเส้นนี้นะคะ เข้ามาตรงนี้นะ ดังนั้นไปดูอยู่ในระดับสูงเท่ากับเลข1นะคะ อยู่ในระดับสูงเท่ากับเลข1ต่อไปหา b ค่ะ b คือ f 2 f 2เลยนะ x เท่ากับ 2 อยู่ตรงนี้ f 2ต้องเลือกจุดทึบ ดังนั้นอยู่ในระดับสูงเท่ากับเลข2นะ อยู่ในระดับสูงคือ y นั่นเองค่ะ y เท่ากับเลข2ต่อไปค่ะ c c เป็นลิมิตนะคะ x เข้าสู่เลข3เลข3อยู่แนวนี้ค่ะ ดังนั้นต้องหาทั้งทางด้าน3ลบ แล้วก็หาทางด้านที่เป็น3บวกนะคะ ผมว่าไปมันจบกันที่จุดนี้ ซึ่งอยู่สูงเท่ากับเลข2ค่ะ ดังนั้นข้อนี้โจทย์ให้หา a บวก b บวก c นักเรียนก็จะได้1บวก2บวก2นะ ซึ่งมีค่าเท่ากับเลข5นั่นเอง ก็ชาร์ปแดงมาถึงคำตอบ แล้วนักเรียนก็วงข้อ2นะคะ ต่อไปมาดูโจทย์ข้อ 2 ค่ะ มาดูโจทย์ข้อ 2 ให้นักเรียนหา a ก่อนเนาะ a นะคะ0ลบบวกกับที่เข้าสู่0ด้านบวก ดังนั้นหา a ก่อนนะ a ค่ะ x เท่ากับ0คือเส้นแนวนะคะ ตรงนี้ค่ะคือ0ลบ แต่ตรงนี้เป็น0บวกนะคะ เอาล่ะ ถ้า0ลบคือลบ1ใช่ไหมคะ แต่0บวกคือลบ2ดังนั้น a ก็คือลบ1ที่บวกกับลบ2ลบแล้วลบอีกก็เป็นลบ3นะคะลบ3ต่อไปมาดูที่ b ค่ะ b บอกว่า b คือ2ลบบวกกับ2บวก แล้วบวกกับ f 2นะ ดังนั้นเล่นที่เลข2นะคะ เล่นที่เลข2 2ลบคือจุดนี้นะคะ ส่วน2บวกคือจุดนี้ค่ะ คือมาจากเส้นนี้ค่ะ2บวก แต่ f 2นะคะ ตรงนี้มันโปร่งทั้งคู่ ดังนั้น f 2คือเอาตรงนี้ f 2เอาตรงนี้ ดังนั้นมาดู2ลบก่อน2ลบสูงขึ้นไปเท่ากับเลข2นะคะ2บวกค่ะ2บวกสูงค่ะ สูงอยู่ในแนว y เท่ากับ0ค่ะ ต่อไป f 2ค่ะ f 2ค่ะ f 2อยู่ตรงนี้ค่ะ สูงขึ้นไปในแนว y เท่ากับ1เพราะฉะนั้น b มีค่าเท่ากับ3นะคะ โจทย์ให้เอา a บวก b ค่ะ ก็จะเป็นลบ3ที่บวกกับ3ค่ะนะลบ3ที่บวก3หักล้างกันพอดีได้0นะคะ ชาร์ปแดงค่ะ แล้วเลือกวงคำตอบที่ข้อ1นะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ มาต่อที่โจทย์ข้อ 3 ต่อเลยนะคะ โจทย์ข้อ 3 ค่ะ ในโจทย์ข้อ 3 เนี่ยมาเป็นกราฟแบบนี้ แน่นอนหา a หา b เหมือนเดิมนะ a สังเกตค่ะ a เล่นที่ลบ2นะลบ2ทางด้านลบลบ2ทางด้านลบลบ2อยู่นี้ ทางลบคือเส้นนี้นะคะลบ2ทางด้านลบ เนาะพบว่าตัวนะคะ a นะคะ a อยู่ด้านนี้สูงขึ้นไปเท่ากับลบ1นะ บวกกับ0ทางด้านลบ0ค่ะ ทางด้านลบก็ต้องเป็นเส้นนี้0 x เป็น0แนวนี้ อันนี้ค่ะ0ด้านลบ เพราะว่ามามันจบที่แนว x เท่ากับ0ที่ความสูง y เท่ากับ1นะคะ เพราะฉะนั้น a มีค่าเป็น0ค่ะ a มีค่าเป็น0ต่อไป b ค่ะ b 0ทางด้านบวก0ทางด้านบวกนี่คือ x เท่ากับ0 0บวกคือเส้นนี้นะ เส้นทางบวกมาค่ะ อันนี้0บวก พบว่าไปเจอที่ลบ1นะคะ ที่ลบ1บวกกับค่ะลบ2ทางด้านบวก นี่คือลบ2นะคะ แต่มาจากทางด้านบวกแล้วเนี่ยค่ะลบ2มาจากทางด้านบวก มาจากทางด้านบวก มาจากขวาค่ะ เพราะว่าสูงขึ้นไปเท่ากับ2ลบ1บวก2เป็น1โจทย์ถามถึง a บวก b นะคะ นักเรียนก็แค่เอา0มาบวก1ข้อนี้ก็เลยตอบเท่ากับ1นั่นเองค่ะ ชาร์ปแดงค่ะ แล้วเลือกวงข้อ2นะคะ ต่อไปค่ะ ดูที่ข้อ4นะคะ โจทย์ข้อ4มี2อันเลยเนาะ จะมีกราฟของ fx กับ gx ดังนั้น a กับ b เนี่ย ก็จะมีทั้ง fx gx นะคะ ดังนั้น a ไปดูที่ fx เป็นหลัก fx เป็นหลักนะ ดูที่ fx เอาละ fx คือกราฟนี้นะลบ2ค่ะ มีทางลบ2ทางด้านลบ อันนี้ลบ2ทางด้านบวกเนาะลบ2ทางด้านลบลบ2ทางด้านบวก อยู่ในความสูงเท่ากับ y เท่ากับ0นะ ดังนั้น a เท่ากับ0นะ a เท่ากับ0ต่อไปค่ะ b ค่ะ b ไปเล่นกับ gx ดังนั้นนักเรียนต้องไปดูกราฟ gx แต่ gx เป็นลบ2ลบ2อยู่ตรงนี้ค่ะลบ2ตรงนี้ลบ2มาจากทางนั้นบวก อันนี้ทางด้านลบ ถ้าทางด้านบวกต้องเป็นนี้ค่ะ เนี่ยค่ะลบ2ทางด้านบวกนะคะลบ2ทางด้านบวก พบว่าสูงขึ้นไปในระดับ y เท่ากับ1นะ เท่ากับ1นะคะ ต่อไป c ค่ะ c ไปเล่นกับ gx นะ ไปเล่นกับ gx gx ค่ะ gx นะ0ทางด้านลบนี่คือ0ค่ะ0ทางด้านลบเนี่ยค่ะ0ทางด้านลบมาจากด้านซ้ายค่ะ เพื่อไปปะเลข0เนาะไปเจอเลข0ดังนั้นพบว่าอยู่ในความสูงเท่ากับ y อะค่ะ y เท่ากับ0นะ ดังนั้นตอนนี้ได้แล้วล่ะ a บวก b บวก c ตามที่โจทย์ต้องการก็คือ0บวก1บวก0นะ ก็ได้คำตอบเท่ากับ1นะคะ ง่ายมากๆเลย ตอบข้อ3นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อ 5 กัน ดูข้อ 5 กราฟนี่คือกราฟของ f นะคะ กราฟของ f เนาะ เอาละมาดู a a เล่นกับลบ1แต่ทางนั้นบวก เอาละลบ1ทางนั้นบวกลบ1นะลบ1อยู่นี้ ทางด้านบวก อันเนี้ยเส้นมาด้านซ้ายเส้นมาด้านขวา ดังนั้นลบ1มาด้านบวกอยู่ตรงนี้นะลบ1ด้านบวก เพราะว่าอยู่ในระดับสูงเท่ากับเลข3ดังนั้น a เท่ากับ3นะ ตัวนี้ค่ะ a ตัวนี้เท่ากับ3แล้วก็บวกกับ f1 f1 เราก็ต้องไปดู x เท่ากับ1เพราะว่ามีข้อมูลอยู่แค่ตรงนี้ ตรงนี้โป่งไม่เอานะคะ ดังนั้นได้เป็นลบ2ดังนั้น3บวกกับลบ2ได้1นะ ได้1นะคะ ต่อไปหา b ค่ะ หา b b คือ2มาจากทางนั้นบวก2อยู่ตรงนี้ค่ะ ดูที่แกน x เป็นหลัก มาจากทางนั้นบวก ดังนั้นตรงนี้ค่ะ2บวก มาจากขวาค่ะ2บวก เพราะว่าอยู่ในระดับความสูงเท่ากับเลข1บวกกับ f3 f3 3อยู่เนี่ยค่ะ ดังนั้นตรงนี้ใช้ไม่ได้นะ เป็นโป่ง ต้องเอาตรงนี้ทึบนะคะ สูงเท่ากับเลข2ดังนั้น b มีค่าเท่ากับ3นะ โจทย์ให้หา a คูณ b ค่ะ การหา a คูณ b คือ1ที่คูณกับ3นะ1ที่คูณกับ3ดังนั้นข้อนี้ต้องตอบ3นะคะ ก็เลือกวงคำตอบข้อ4ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ6ค่ะ ข้อ6นะคะ ข้อ6คราวนี้ก็มี fx กับ gx เหมือนเดิมนะ ก็คือต้องหา2อันอ่ะมา a a เนี่ยเล่นกับ fx นะ ดังนั้น a ก่อน หา a ก่อนนะ a บอกว่า2มาจากทางด้านลบ2มาจากทางด้านลบ ดังนั้นดูที่ x เท่ากับ2เนาะ อันนี้หมายถึง x เท่ากับ2เอาแล้วนะ นี่คือ x เท่ากับ2นะคะ x เท่ากับ2 2มาจากด้านลบแปลว่ามาจากทางด้านซ้ายค่ะ พบว่าอยู่ใน step แน่นอน y คือลบ1ใช่ไหม ตัวนี้ y ก็คงเป็น1ถูกป่ะ ถ้าดูตามพิกัดแล้วเขียนพิกัดออกมา ดังนั้นตัวนะคะ a มีค่าเท่ากับลบ1ค่ะ ต่อไป b นะ b ไปเล่นกับ gx แต่เป็น2บวก เอานะ2บวก ดังนั้น2บวก2อยู่ไหนอ่ะ2อยู่นี่ แต่มานะบวกถามว่าลิมิตหาบนจุดไม่ได้เนาะ ต้องหาบนเส้น ดังนั้นหาตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ2บวก ดังนั้นพบว่าอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ย ซึ่งตรงเนี้ย y ของเราอ่ะก็จะมีค่าเป็นลบ3ดังนั้น b คือลบ3นะ b คือลบ3นะ โจทย์ให้หา a บวก b ค่ะ ก็จะเป็นลบ1ที่บวกกับลบ3เพราะฉะนั้นก็ตอบเป็นลบ4นะคะ ก็เลือกข้อ1ค่ะ